สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของประเทศ Bahrain นะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบนะคะจะมาเก็บผักไชยาเนาะ เพราะว่า เราเพิ่งฟื้นไข้นะคะ ก็เลยอยากจะกินแกงอ่อม พอดีกับผักไชยาของเรานะคะ ก็คือเยอะมาก นี่ เต็มเลยนะคะ ปกติก็เก็บทุกอาทิตย์ แต่ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเราเป็นไข้เนาะ เรากินอะไรไม่ได้ พอเราเริ่มฟื้นไข้นะคะ เราก็รู้สึกอยากกินแบบว่า แกงอ่อม แต่ว่าแม่เจี๊ยบเก็บไปได้หน่อยนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู มีแต่ยอดงามๆนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปได้หน่อยนึงเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บผักไชยาไปทำแกงอ่อมกินนะคะ ดู ขออภัยด้วยนะคะ มีเสียงไอเนาะ เพราะว่าก็เพิ่งฟื้นไข้ใหม่นะคะ นี่นะ ก็คือผักไชยาที่เราไม่ได้เก็บอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ปกติเราเก็บทุกอาทิตย์ ก็จะไม่ปล่อยให้เขาสูงขึ้นนะคะ ก็คือจะให้เขาเป็นทรงพุ่มแบบนี้ แล้วก็คือแตกยอดอ่อนให้เราได้เก็บอยู่เรื่อยๆ เนาะ นี่นะ ก็จะเด็ดเอาตรงช่วงปลายๆนะคะ ช่วงยอดอ่อนๆ นี่นะคะ ก็ได้ยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะ ก็จะเอาไม่เยอะนะคะ เอาแค่ที่เราเก็บพอกินเนาะ เพราะว่าก็เพิ่งฟื้นไข้ก็จะกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คืออยากกินนะ <laughs> คืออยากกินนะคะ นี่ค่ะ เก็บเอายอดอ่อนๆ กินผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะคะ เมื่อ 4-5 วันที่แล้วก็มาเก็บผักบุ้ง ก็เอาผักบุ้งที่แรกจะเอาไปทำนึ่งกินกับปลานะคะ เปลี่ยนใจทำสุกี้ ทำสุกี้ ได้แบบถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ก็พอชื่นใจอ่ะ ซดน้ำร้อนๆชื่นใจมากๆ รอบนี้ก็นี่นะคะ เก็บผักสวนครัวของเรา ถ้าไม่เก็บเขาก็จะสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นแล้วก็เก็บยาก แล้วก็จะแก่นะคะ เขาก็จะเก็บยาก แต่ถ้าเราเก็บอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะอ่อน ให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีผักไชยาไว้เก็บกินเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเขาก็จะอ่อนนะคะ ก็จะไม่แก่ เอาไปทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ผักไชยา ใช้แทนผักคะน้าเนาะ ก็ใส่ราดหน้า ใส่ต้มก๋วยจั๊บ ใส่ต้มมาม่า ก็คือได้ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนิดนึงเนาะ ก็ไปผัดนะคะ แกงอ่อม นึ่งใส่ปลานะคะ กินได้หลากหลายเมนูเลย โอ้ อร่อยนะคะ แม่เจี๊ยบชอบ แม่เจี๊ยบชอบกินมาก ผักไชยาก็คือปลูกไว้เฉพาะผักที่เราชอบกิน ผักตัวไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ปลูกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่มันน้อยนะคะ ปลูกได้ไม่หลายอย่าง ก็จะปลูกเฉพาะผักที่เราชอบกินจริงๆ แล้วก็หาซื้อไม่ค่อยได้ แต่ผักไชยาที่ Bahrain น่ะมีขายนะคะ มีขายเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่ได้อ่อนแบบอ่อนๆแบบนี้นะ แต่เราปลูกเองก็ภูมิใจด้วยนะคะ แล้วก็ได้กินผักสดๆจากสวน คืออยากกินตอนไหนเราก็มาเก็บตอนนั้นเนาะ ได้กินผักสดๆจากสวนนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย นี่นะ ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ดูดิ นี่เห็นไหมคะ ก็เยอะเหมือนกัน มีแต่อ่อนๆนะคะ เนี่ย นี่อ่อนๆทั้งนั้นเลย แต่ก็คือพอแล้วนะ ไม่จะพอแล้วนะคะ ก็คือไม่เก็บแล้ว ต้นมะขามหวานเพชรบูรณ์ อันนี้คือมะขามหวานเพชรบูรณ์ที่เราเพาะจากเมล็ดนะ เพาะเองนะคะ เพาะจากเมล็ดเอง ต้นก็อายุได้ประมาณ 2 ปีเนาะ ก็ไม่หลายปีมากนะคะ ประมาณ 2 ปี แต่ว่าเขาเพิ่งจะโตได้แค่นี้ เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือ Bahrain เนี่ยก็คือสภาพอากาศเขาร้อนมากนะคะ ในช่วงหน้าร้อนเขาก็จะไม่โตนะ เขาก็จะแบบไม่กระเตื้องนะคะ ก็คือจะอยู่เท่าเดิม ไม่โต แต่พอช่วงที่จะเข้าเดือนกันยา หลังจากเดือนกันยาไปจนถึงเดือนมีนาเมษา ตอนช่วงระยะนี้นะคะเขาจะโตดีมาก แล้วก็จะมาหยุดชะงักตอนช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนกันยาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะร้อน พืชผักสวนครัวก็จะไม่โตนะคะ มะละกงมะละกอก็คือตายหมดนะคะ ก็จะปลูกได้เป็นช่วงๆในประเทศ Bahrain เนาะ คนที่อยู่ที่นี่จะรู้ดีนะคะ ว่าอากาศร้อนก็คือร้อนมากๆ นี่ก็คือมะขามหวานเพชรบูรณ์ที่เราเพาะจากเมล็ด ก็คือเพาะเอาไว้อะนะคะ เพื่อที่จะกินใบนะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะกินลูกนะคะ คืออายุ 2 ปีนี่เขาโตได้แค่นี้ก็เพราะว่าก็กระถางเล็กด้วย เราไม่มีพื้นที่ เราปลูกไว้เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บใบนะคะ ไปใส่พวกต้มปลา พวกต้มไก่อะไรประมาณนี้นะคะ ของชอบเนาะ ใช้แทนมะขามนะคะ คือคนอีสานนะคะ ก็จะชอบประมาณนี้ โดยส่วนตัวแล้วแม่เจี๊ยบชอบมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ ใส่ต้มไก่ต้มปลาเนาะ ก็คือปลูกไว้กินใบแค่นั้นเอง บางทีก็เจอคนมารูดนะ รูดใบไปเยอะมากเลย รูดรูดไปหมดเลยนะคะ เขาก็มาชิมอะนะ เขาก็ชอบมากินนะ คนบ้านนี้อะแม่เจี๊ยบเห็นบ่อยนะคะ รูดไปกินนะคะ ใบอ่อนๆ <laughs> เป็นประจำนะ เนี่ยตอนช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ ก็จะใบเหลืองนะ แต่ตอนนี้คือเริ่มใบเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันจะเข้าหนาวอีกแล้วนะคะ ยังไม่หนาวนะ แต่ก็คือใกล้จะเข้าหนาวนะคะ ก็เลยเริ่มมีความเปลี่ยนแปลง คืออากาศร้อนก็เริ่มจะลดลงบ้างเนาะ อันนี้ก็คือต้นละมุดที่แม่เจี๊ยบเพาะจากเมล็ดนะคะ ได้ปีกว่าๆ ปีนั้นที่ก่อนจะกลับเมืองไทยที่แม่เจี๊ยบบอกว่าเพาะขายนะคะ แม่เจี๊ยบเพาะประมาณเกือบ 20 ต้นนะ ได้ขายไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ต้น แม่เจี๊ยบก็เลยทิ้งนะคะ ก็คือมันไม่ได้ดูแล เพราะว่าเนื่องจากเรากลับเมืองไทยนะคะ กลับมาเขาก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เขาก็ไม่ค่อยโต แต่ว่าแม่เจี๊ยบเหลือไว้แค่ต้นเดียวก็คือรอดเนี่ยแหละ จริงๆ จะว่ารอดก็ไม่ใช่นะ ก็คือเหลือไว้นั่นแหละค่ะ ต้นหนึ่ง พ่อโย่งแกรักมากหวงมากก็เลยได้ย้ายเข้ามาใส่นี่ ก็คือละมุดต้นนี้นะคะ นี่ ละมุดต้นนี้ กินแล้วก็เก็บเมล็ดเอาไว้เพาะนะคะ ต้นใหญ่ๆ ตรงต้นนี้นะคะ หวานแล้วก็ดกมากทุกปีนะคะ ก็เลยเหลือเมล็ดเอาไว้แล้วก็เอามาเพาะขายนะคะ มีคนอยากได้ก็คือสั่งเพาะตามออเดอร์เนาะ แล้วก็ขายไปเรียบร้อยแล้วที่เหลือนะคะแม่เจี๊ยบก็โยนทิ้ง เหลือแค่ไม่กี่กระถางนะคะ โยนทิ้งเพราะว่าเรากลับเมืองไทยไม่ได้ดูแล แล้วที่เหลือนะคะ เหลือไว้กระถางหนึ่งเนี่ย ก็คือพ่อโย่งแกขอไว้กระถางหนึ่ง แกบ่นมากเลยแม่เจี๊ยบโยนทิ้งนะคะ ก็เลยได้เอามาย้ายลงนี่นะคะ